ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการเนี่ยครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเช่นเคยนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อครับมีหลักกฎหมายดีๆมีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับซึ่งศาลท่านเนี่ยเคยตัดสินเอาไว้นะครับวันนี้ครับก็เป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะครับรถเฉี่ยวชนกันนะครับคดีเนี่ยครับจำเลยนะครับก็จะมีสองคนนะครับก็คือว่าถูกฟ้องในคดีเนี่ยนะครับวันเกิดเหตุนะครับจำเลยเนี่ยขับรถยนต์กระบะนะครับเป็นเหตุให้เฉี่ยวชนนะครับกับรถจักรยานยนต์เนี่ยซึ่งเขาเนี่ยได้รับไฟสัญญาณจราจรนะครับเป็นสีเขียวนะครับแล้วจำเลยนะครับอ้างว่าจำเลยนะครับขับรถเนี่ยมาเนี่ยด้วยความเร็วนะครับแล้วก็ช่องสัญญาณไฟจราจรของจำเลยนะครับก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวด้วยเช่นกันคดีเนี่ยครับพนักงานอัยการนะครับท่านเนี่ยเป็นโจทก์นะครับยื่นฟ้องนะครับจำเลยที่หนึ่งนะครับซึ่งขับรถจักรยานยนต์นะครับในที่เขาเนี่ยมาตามทางของเขานะครับแล้วเขามีสิทธิ์ที่จะใช้ทางได้ก่อนเนี่ยนะครับบังเอิญเนี่ยรถจักรยานยนต์คันดังกล่าวนะครับถูกรถยนต์กระบะของจำเลยนะครับที่สองเนี่ยเฉี่ยวชนนะครับเป็นเหตุให้คนที่ขับขี่รถจักรยานยนต์นะครับซึ่งถูกฟ้องเข้ามาในคดีนี้ด้วยนะครับเป็นเหตุให้คนขับรถจักรยานยนต์นะครับได้รับอันตรายสาหัสจำเลยที่หนึ่งเนี่ยนะครับก็คือคนขับรถจักรยานยนต์นะครับส่วนจำเลยที่สองเนี่ยก็คือคนขับรถยนต์กระบะทีนี้ครับถูกพนักงานอัยการนะครับท่านฟ้องนะครับทั้งสองคนเนี่ยว่ามีส่วนประมาทด้วยกันทั้งคู่นะครับวันเกิดเหตุนะครับมีพลเมืองดีนะครับพยายามเนี่ยจะเข้ามาช่วยนะครับแล้วก็จังหวะเดียวกันเนี่ยนะครับพลเมืองดีเนี่ยก็พยายามเนี่ยจะบิดกุญแจเนี่ยสตาร์ทรถนะครับทีนี้ครับบังเอิญรถของรถยนต์กระบะเนี่ยนะครับในวันดังกล่าวนะครับหม้อน้ำเนี่ยดันเกิดรั่วนะครับซึ่งเป็นเหตุให้น้ำนะครับความร้อนนะครับที่อยู่ในหม้อน้ำเนี่ยนะครับของรถกระบะคันดังกล่าวเนี่ยลวกไปที่ตามตัวของคนขับรถจักรยานยนต์ในคดีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าการที่พลเมืองดีนะครับเขาเนี่ยมาช่วยเหลือนะครับแล้วไปสตาร์ทรถเนี่ยนะครับซึ่งเป็นเหตุให้น้ำเนี่ยซึ่งมีความร้อนนะครับจากหม้อน้ำเนี่ยเป็นผลโดยตรงเนี่ยจากการกระทำโดยประมาทเนี่ยของจำเลยซึ่งขับรถยนต์กระบะหรือไม่นะครับคดีเนี่ยครับศาลชั้นต้นนะครับท่านเนี่ยพิจารณานะครับก็คือว่าพนักงานอัยการนะครับท่านเนี่ยยื่นฟ้องนะครับรถจักรยานยนต์เนี่ยมีความผิดนะครับเป็นจำเลยที่หนึ่งนะครับส่วนจำเลยที่สองเนี่ยก็คือคนขับรถยนต์กระบะนะครับก็ฟ้องทั้งสองท่านเนี่ยเข้ามาในคดีนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าศาลฎีกานะครับท่านเนี่ยจะตัดสินนะครับให้ความเป็นธรรมเนี่ยกับ ทั้งสองฝ่ายในคดีนี้อย่างไรนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยที่เราเนี่ยจะเข้าไปดูข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายในคดีนี้นะครับทางทนายอ้อนะครับก็อยากขออนุญาตนำเรียนนะครับให้ท่านเนี่ยเข้ามาดูหลักกฎหมายก่อนคดีนี้ครับศาลนะครับท่านเนี่ยหยิบยกประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตราห้าสิบเก้าวรรคสี่และก็มาตราสามร้อยเข้ามาปรับด้วยนะครับมาตราห้าสิบเก้านะครับวรรคสี่วางหลักไว้แบบนี้นะครับกระทำโดยประมาทได้แก่การกระทำความผิดมิใช่โดยเจตนาแต่กระทำโดยปราศจากความระมัดระวังซึ่งบุคคลในภาวะเช่นนั้นจะต้องมีตามวิสัยและพฤติการและผู้กระทำนะครับอาจใช้ความระมัดระวังเช่นว่านั้นได้แต่หาได้ใช้ให้เพียงพอไม่มาตราสามร้อยวางหลักไว้แบบนี้นะครับว่าผู้ใดกระทำโดยประมาทและการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นรับอันตรายสาหัสต้องระวังโทษจำคุกนะครับไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับคดีนี้ครับศาลนะครับท่านเนี่ยยังหยิบยกนะครับพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองมาตราสี่สิบสามอนุสี่มาตราเจ็ดสิบมาตราเจ็ดสิบเอ็ดอนุหนึ่งอนุสามมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบแปดและมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับมาตราสี่สิบสามวางหลักไว้แบบนี้นะครับห้ามมิให้ผู้ขับขี่ขับรถอนุสี่นะครับซึ่งเป็นไฮไลท์ของคดีนี้นะครับโดยประมาทหรือหน้าหวาดเสียวอันอาจเกิดอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินนะครับคดีนี้ครับศาลนะครับท่านเนี่ยหยิบยกมาตราเจ็ดสิบนะครับมาตราเจ็ดสิบวางหลักไว้แบบนี้นะครับผู้ขับขี่ซึ่งขับรถเข้าใกล้ทางร่วมทางแยกทางข้ามนะครับเส้นให้รถหยุดหรือวงเวียนต้องลดความเร็วของรถลงเลยนะครับมาตราเจ็ดสิบเอ็ดเนี่ยวางหลักไว้แบบนี้นะครับภายใต้บังคับมาตรายี่สิบเอ็ดและมาตรายี่สิบหกเมื่อผู้ขับขี่นะครับขับรถมาถึงทางร่วมทางแยกให้ผู้ขับขี่ปฏิบัติดังนี้นะครับอนุหนึ่งนะครับถ้ามีรถอื่นอยู่ในทางร่วมทางแยกผู้ขับขี่ต้องให้รถในทางร่วมทางแยกนั้นผ่านไปก่อนนะครับอนุสองนะครับถ้ามาถึงทางร่วมทางแยกพร้อมกันและไม่มีรถอยู่ในทางร่วมทางแยกผู้ขับขี่นะครับต้องให้รถที่อยู่ในทางด้านซ้ายของตนเนี่ยผ่านไปก่อนนะครับเว้นแต่ในทางร่วมทางแยกใดนะครับมีทางเดินรถทางเอกตัดผ่านทางเดินรถทางโทให้ผู้ขับขี่ซึ่งขับรถในทางเอกเนี่ยมีสิทธิ์ขับผ่านไปก่อนนะครับไฮไลท์อยู่ในอนุสามด้วยนะครับถ้าสัญญาณจราจรไฟสีเขียวปรากฏข้างหน้านะครับแต่ในทางร่วมทางแยกเนี่ยมีรถอื่นหยุดขวางอยู่นะครับจนไม่สามารถผ่านพ้นทางร่วมทางแยกไปได้ผู้ขับขี่นะครับจะต้องหยุดรถหลังเส้นให้รถหยุดนะครับจนกว่าจะสามารถเคลื่อนรถผ่านทางร่วมทางแยกไปได้นะครับคดีนี้ครับศาลนะครับท่านเนี่ยยังหยิบยกนะครับประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบสองนะครับเข้ามาปรับด้วยนะครับมาตราหนึ่ง ร้อยเก้าสิบสอง วรรคแรกวางหลักไว้แบบนี้นะครับห้ามมิให้พิพากษาหรือสั่งเกินคำขอหรือที่มิได้กล่าวในฟ้องนะครับไฮไลท์อยู่ในวรรคสามนะครับในกรณีที่ข้อแตกต่างนั้นเป็นเพียงรายละเอียดเช่นเกี่ยวกับเวลาหรือสถานที่กระทำความผิดหรือต่างกันระหว่างการกระทำความผิดฐานลักทรัพย์กรรโชกรีดเอาทรัพย์ฉ้อโกงโกงเจ้าหนี้ยักยอกรับของโจรนะครับและทำให้เสียทรัพย์หรือต่างกันระหว่างการกระทำผิดโดยเจตนากับประมาทมิให้ถือว่าต่างกันในข้อสาระสำคัญทั้งมิให้ถือว่าเป็นข้อที่พิจารณาได้ความนั้นเป็นเรื่องเกินคำขอหรือเป็นเรื่องที่โจทก์นะครับไม่ประสงค์ให้ลงโทษเว้นแต่จะปรากฏแก่ศาลว่าการที่ฟ้องผิดไปเป็นเหตุให้จำเลยหลงต่อสู้แต่ทั้งนี้นะครับศาลจะลงโทษจำเลยเกินอัตราโทษที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดที่โจทก์ฟ้องไม่ได้คดีนี้ครับโจทก์นะครับบรรยายฟ้องว่าจำเลยที่สองนะครับขับรถยนต์กระบะมาถึงสี่แยกหนองขาหยั่งนะครับขณะนั้นเนี่ยสัญญาณจราจรไฟนะครับซึ่งติดตั้งไว้บนทางที่จำเลยที่สองขับมานั้นเป็นไฟสีแดงนะครับซึ่งจำเลยที่สองเนี่ยจะต้องลดความเร็วของรถลงนะครับและหยุดรอจนกว่าสัญญาณไฟจราจรเนี่ยนะครับจะเปลี่ยนเป็นไฟสีเขียวจึงจะขับรถแล่นเข้าไปในบริเวณสี่แยกนั้นได้จำเลยที่สองนะครับอาจใช้ความระมัดระวังเช่นว่านั้นได้แต่หาได้ใช้ให้เพียงพอไม่จำเลยที่สองนะครับกลับขับรถเนี่ยแล่นตรงเข้าสี่แยกดังกล่าวทันทีนะครับเป็นเหตุให้รถยนต์ที่จำเลยที่สองเนี่ยขับเฉี่ยวชนกับรถจักรยานยนต์ของจำเลยที่หนึ่งนะครับแม้นศาลชั้นต้นเนี่ยฟังข้อเท็จจริงว่าจำเลยที่สองนะครับไม่ได้ขับรถฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจรสีแดงนะครับแต่ข้อแตกต่างดังกล่าวนะครับเป็นเพียงรายละเอียดทั้งการที่จำเลยที่สองนะครับขับรถแล่นเข้าไปในสี่แยกที่เกิดเหตุด้วยความเร็วนะครับโดยมิได้ลดความเร็วของรถลงนะครับและให้รถจักรยานยนต์นะครับที่จำเลยที่หนึ่งเนี่ยซึ่งขับรถเนี่ยนะครับแล่นผ่านทางด้านขวาไปก่อนนะครับเป็นการขาดความระมัดระวังนะครับตามวิสัยและพฤติการอันเป็นการกระทำโดยประมาทนะครับเป็นเหตุให้เกิดการเฉี่ยวชนกับรถจักรยานยนต์ของจำเลยที่หนึ่งจึงเป็นการวินิจฉัยข้อเท็จจริงว่าจำเลยนะครับกระทำโดยประมาทตามที่กล่าวไว้ในฟ้องแล้วศาลชั้นต้นนะครับจึงลงโทษจำเลยที่สองเนี่ยตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยได้จำเลยที่สองนะครับไม่ชะลอความเร็วของรถนะครับก่อนเข้าทางร่วมทางแยกและให้รถจักรยานยนต์ของจำเลยที่หนึ่งนะครับแล่นผ่านไปก่อนโดยประมาทนะครับทำให้รถยนต์กระบะของจำเลยที่สองนะครับชนเข้ากับรถจักรยานยนต์ของจำเลยที่หนึ่งเป็นเหตุให้จำเลยที่หนึ่งนะครับได้รับอันตรายสาหัสแม้นเหตุที่จำเลยที่หนึ่งเนี่ยได้รับอันตรายสาหัสเกิดจากการที่มีพลเมืองดีนะครับขึ้นไปสตาร์ทรถทำให้น้ำในหม้อน้ำของรถยนต์กระบะแตกรั่วตัวจำเลยที่หนึ่งนะครับซึ่งนอนอยู่ใต้ท้องรถเนี่ยนะครับแต่การที่จำเลยที่หนึ่งเนี่ยถูกน้ำร้อนลวกบริเวณอกและหน้าท้องเนี่ยนะครับเป็นผลโดยตรงนะครับมาจากความประมาทของจำเลยที่สองจำเลยที่สองนะครับจึงมีความผิดฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสคดีเนี่ยครับพนักงานอัยการโจทก์นะครับท่านเนี่ยยื่นฟ้องนะครับ และขอแก้ไขขอให้ลงโทษจำเลยนะครับกับพวกตามประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตราสามร้อยพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองมาตราสี่สิบสามมาตราเจ็ดสิบมาตราเจ็ดสิบเอ็ดอนุหนึ่งอนุสามนะครับมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบแปดมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดคดีเนี่ยครับจำเลยทั้งสองนะครับให้การปฏิเสธเลยนะครับคดีนี้ครับศาลชั้นต้นเนี่ยท่านพิจารณาแล้วนะครับท่านเนี่ยพิพากษาว่าจำเลยที่สองนะครับมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตราสามร้อยพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองมาตราสี่สิบสามอนุสี่นะครับมาตราเจ็ดสิบมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบแปดมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเป็นกรรมเดียวนะครับเป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบทให้ลงโทษนะครับฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยนะครับซึ่งเป็นกฎหมายบทที่มีโทษหนักที่สุดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราเก้าสิบจำคุกนะครับหกเดือนยกฟ้องจำเลยที่หนึ่งจำเลยที่สองนะครับยื่นอุทธรณ์ขึ้นมาสู่ศาลอุทธรณ์นะครับคดีนี้ครับศาลอุทธรณ์ภาคเจ็ดนะครับท่านเนี่ยพิจารณาแล้วนะครับท่านเนี่ยพิพากษาแก้เป็นว่าจำเลยที่สองนะครับมีความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองในมาตราเจ็ดสิบมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบแปดลงโทษปรับนะครับห้าร้อยบาทไม่ชำระค่าปรับให้จัดการตามประมวลกฎหมายอาญามาตรายี่สิบเก้าและสามสิบนะครับข้อหาอื่นสำหรับจำเลยที่สองนอกจากนี้ให้ยกฟ้องนอกจากที่แก้นะครับให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นคดีนี้ครับโจทก์เนี่ยยื่นฎีกาขึ้นมานะครับคดีนี้ศาลฎีกานะครับท่านพิจารณาแล้วเนี่ยท่านวินิจฉัยว่าแบบนี้นะครับข้อเท็จจริงนะครับรับฟังเป็นยุติตามคำวินิจฉัยของศาลล่างทั้งสองว่าตามวันเวลาและสถานที่เกิดเหตุนะครับจำเลยที่หนึ่งเนี่ยขับรถจักรยานยนต์คันเกิดเหตุนะครับมาตามถนนยิงเป้าใต้นะครับหรือถนนหนองขายอย่างมุ่งหน้าไปทางถนนนะครับยิงเป้าหรือสี่แยกหนองขายอย่างซึ่งเป็นสี่แยกที่ถนนเพชรเกษมตัดกับถนนยิงเป้าหรือยิงเป้าใต้นะครับมีสัญญาณจราจรไฟอัตโนมัตินะครับควบคุมการเดินรถถนนเพชรเกษมช่วงดังกล่าวนะครับทางเดินรถเนี่ยแบ่งเป็นสองด้านนะครับด้านทางสวนกันเนี่ยมีเกาะกลางถนนกั้นกลางนะครับด้านหนึ่งเนี่ยเป็นทางเดินรถจากกรุงเทพมหานครนะครับไปสู่จังหวัดราชบุรีอีกด้านหนึ่งนะครับเป็นทางเดินรถจากจังหวัดราชบุรีนะครับไปสู่กรุงเทพมหานครทางเดินเดินรถแต่ละด้านนะครับมีช่องเดินรถเนี่ยห้าช่องนะครับเป็นช่องทางด่วนเนี่ยสามช่องตรงกลางนะครับติดกับเกาะกลางถนนเนี่ยอีกสองช่องเป็นช่องคู่ขนานนะครับอยู่ด้านริมนะครับและมีเกาะกั้นกลางนะครับระหว่างช่องทางด่วนกับช่องทางคู่ขนานนะครับสัญญาณจราจรไฟ ณสี่แยกที่เกิดเหตุนะครับมีสัญญาณไฟจราจรนะครับไฟเขียวเนี่ยสี่จังหวะจังหวะที่หนึ่งนะครับให้สัญญาณแก่รถที่แล่นมาบนถนนเพชรเกษมนะครับทั้งสองด้านเนี่ยทุกช่องนะครับทางแล่นผ่านไปได้จังหวะที่สองนะครับให้สัญญาณแก่รถที่แล่นบนถนนเพชรเกษมเนี่ยซึ่งมุ่งหน้าไปจังหวัดราชบุรีนะครับเลี้ยวขวาเข้าถนนยิงเป้าและรถที่แล่นบนถนนเพชรเกษมนะครับมุ่งหน้ากรุงเทพมหานครเลี้ยวขวานะครับเข้าถนนยิงเป้าใต้จังหวะที่สามนะครับให้สัญญาณแก่รถที่แล่นนะครับบนถนนยิงเป้านะครับแล่นตรงไปยังถนนยิงเป้าใต้หรือเลี้ยวซ้ายขวาไปตามถนนเพชรเกษมนะครับจังหวะที่สี่เนี่ยให้สัญญาณแก่รถบนถนนยิงเป้าใต้นะครับแล่นตรงไปยังถนนยิงเป้าหรือเลี้ยวซ้ายนะครับไปตามถนนเพชรเกษมนะครับเมื่อจำเลยที่หนึ่งนะครับขับรถจักรยานยนต์นะครับมาจากถนนยิงเป้าใต้ติดกับถนนเพชรเกษมช่องทางด่วนนะครับและกำลังเลี้ยวขวานะครับเข้าช่องทางคู่ขนานเนี่ยก็เกิดเหตุเฉี่ยวชนกับรถยนต์กระบะของจำเลยที่สองนะครับซึ่งแล่นมาตามถนนเพชรเกษมนะครับในช่องทางคู่ขนานในทางเดินรถด้านจังหวัดราชบุรีนะครับมุ่งหน้ากรุงเทพมหานครโดยขณะนั้นนะครับจำเลยที่สองเนี่ยได้รับสัญญาณไฟจราจรไฟสีเขียวนะครับจากการชนกันดังกล่าวเนี่ยทำให้รถทั้งสองคันนะครับเสียหายจำเลยที่หนึ่งเนี่ยได้รับอันตรายสาหัสนะครับคดีสำหรับจำเลยที่หนึ่งเนี่ยยุติไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นนะครับส่วนความผิดของจำเลยที่สองเนี่ยตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองเนี่ยมาตราสี่สิบสามอนุสี่นะครับมาตราเจ็ดสิบมาตราเจ็ดสิบเอ็ดอนุหนึ่งอนุสามนะครับโจทก์และจำเลยที่สองเนี่ยไม่ฎีกานะครับจึงยุติไปตามคำพิพากษาศาลอุทธรภาคเจ็ดคงมีปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของโจทก์นะครับในปัญหาข้อกฎหมายว่าการที่ศาลชั้นต้นนะครับวินิจฉัยว่าจำเลยที่สองนะครับได้รับสัญญาณจราจรไฟสีเขียวแล้วขับรถเข้าไปในสี่แยกที่เกิดเหตุนะครับโดยไม่ชะลอความเร็วของรถจนเกิดการเฉี่ยวชนกับรถจักรยานยนต์ของจำเลยที่หนึ่งนะครับเป็นการกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้จำเลยที่หนึ่งเนี่ยได้รับอันตรายสาหัสอันเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยนั้นเป็นกรณีข้อเท็จจริงนะครับที่ปรากฏในทางพิจารณาแตกต่างจากข้อเท็จจริงเนี่ยที่กล่าวในฟ้องและโจทก์เนี่ยไม่ประสงค์ให้ลงโทษนะครับตามคำพิพากษาศาลอุทธรภาคเจ็ดหรือไม่เห็นว่าโจทก์นะครับบรรยายฟ้องว่าจำเลยที่สองนะครับขับรถยนต์กระบะไปตามถนนเพชรเกษมจากจังหวัดราชบุรีนะครับมุ่งหน้าไปยังสี่แยกหนองขายังนะครับเพื่อไปจังหวัดนครปฐมด้วยความประมาทปราศจากความระมัดระวังนะครับซึ่งบุคคลในภาวะเช่นจำเลยที่สองนะครับจะต้องมีตามวิสัยและพฤติการเมื่อมาถึงสี่แยกดังกล่าวนะครับซึ่งเป็นสี่แยกที่ถนนยิงเป้า และถนนยิงเป้าใต้ถนนหนองขายังนะครับมาบรรจบกับถนนเพชรเกษมนั้นขณะนั้นนะครับสัญญาณไฟจราจรเนี่ยซึ่งติดตั้งไว้เนี่ยบนทางที่จำเลยที่สองขับมาเนี่ยขึ้นเป็นสีแดงนะครับซึ่งจำเลยที่สองเนี่ยต้องชะลอความเร็วนะครับของรถลงและหยุดรถเนี่ยจนกว่าสัญญาณไฟจราจรเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นไฟสีเขียวนะครับจึงจะขับรถแล่นเข้าบริเวณสี่แยกนั้นได้นะครับจำเลยที่สองนะครับอาจใช้ความระมัดระวังเช่นว่านั้นได้แต่หาได้ใช้ให้เพียงพอไม่จำเลยที่สองกลับขับรถนะครับแล่นตรงเข้าสี่แยกดังกล่าวทันทีเป็นเหตุให้รถยนต์ที่จำเลยที่สองเนี่ยขับเฉี่ยวชนกับรถจักรยานยนต์ของจำเลยที่หนึ่งนะครับแม้นศาลชั้นต้นเนี่ยฟังข้อเท็จจริงว่าจำเลยที่สองนะครับไม่ได้ขับรถฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจรสีแดงแต่ข้อแตกต่างดังกล่าวนะครับเป็นเพียงรายละเอียดทั้งการที่จำเลยที่สองนะครับขับรถแล่นเข้าไปในสี่แยกที่เกิดเหตุด้วยความเร็วนะครับโดยมิได้ลดความเร็วของรถลงนะครับและทำให้รถจักรยานยนต์ที่จำเลยที่หนึ่งนะครับซึ่งขับแล่นเนี่ยทางด้านขวาผ่านไปก่อนนะครับเป็นการขาดความระมัดระวังนะครับตามวิสัยและพฤติการนะครับอันเป็นการกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้เกิดการเฉี่ยวชนกับรถจักรยานยนต์ของจำเลยที่หนึ่งจึงเป็นการวินิจฉัยข้อเท็จจริงว่าจำเลยที่สองนะครับกระทำโดยประมาทตามที่กล่าวไว้ในฟ้องแล้วนะครับศาลชั้นต้นเนี่ยจึงลงโทษจำเลยที่สองเนี่ยตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยได้ที่ศาลอุทธรภาคเจ็ดเนี่ยวินิจฉัยว่าศาลชั้นต้นนะครับวินิจฉัยถึงข้อเท็จจริงเนี่ยที่แตกต่างจากฟ้องนะครับและโจทก์ไม่ประสงค์ให้ลงโทษและพิพากษายกฟ้องจำเลยที่สองในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยมานั้นศาลฎีกานะครับไม่เห็นพ้องด้วยฎีกาของโจทก์ฟังขึ้นนะครับมีปัญหาต้องวินิจฉัยประการต่อมาว่าจำเลยที่สองนะครับขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้จำเลยที่หนึ่งเนี่ยได้รับอันตรายสาหัสหรือไม่เห็นว่านะครับก่อนเกิดเหตุเนี่ยจำเลยที่หนึ่งนะครับได้รับสัญญาณจราจรไฟสีเขียวนะครับแล้วจึงขับรถจักรยานยนต์เนี่ยออกมาแต่เนื่องจากสัญญาณไฟจราจรนะครับเปลี่ยนเร็วมากเมื่อรถจักรยานยนต์ของจำเลยที่หนึ่งนะครับแล่นมาถึงจุดเกิดเหตุนะครับสัญญาณจราจรไฟทางด้านของจำเลยที่หนึ่งเนี่ยได้เปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับขณะเดียวกันนะครับสัญญาณจราจรไฟด้านของจำเลยที่สองเนี่ยได้เปลี่ยนเป็นไฟสีเขียวแล้วซึ่งแม้นจำเลยที่สองนะครับจะสามารถแล่นรถผ่านไปได้แต่จุดดังกล่าวนะครับเป็นทางร่วมทางแยกนะครับจำเลยที่สองนะครับควรใช้ความระมัดระวังดูรถทางด้านฝั่งขวามือและยังมีรถแล่นมาหรือไม่นะครับทั้งขณะเกิดเหตุนะครับเป็นเวลากลางวันหากจำเลยที่สองนะครับใช้ความสังเกตนะครับก็จะเห็นว่ามีรถจักรยานยนต์ของจำเลยที่หนึ่งนะครับแล่นผ่านมาแต่จำเลยที่สองนะครับหาได้ใช้ความระมัดระวังให้เพียงพอไม่กับขับรถนะครับผ่านทางร่วมทางแยกดังกล่าวนะครับโดยไม่ชะลอความเร็วของรถลงนะครับเป็นเหตุให้เกิดการเฉี่ยวชนนะครับกับรถจักรยานยนต์ของจำเลยที่หนึ่งเหตุที่เกิดขึ้นนะครับเกิดจากความประมาทของจำเลยที่ส อง ข้อเท็จจริงนะครับจึงรับฟังได้ว่าจำเลยที่สองนะครับขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้จำเลยที่หนึ่งเนี่ยได้รับอันตรายสาหัสและแม้จำเลยที่สองนะครับจะอ้างเหตุว่าเหตุที่จำเลยที่หนึ่งเนี่ยได้รับอันตรายสาหัสเนี่ยเนื่องจากมีพลเมืองดีนะครับขึ้นไปสตาร์ทรถทำให้น้ำในหม้อน้ำรถยนต์กระบะดังกล่าวนะครับแตกลวกตัวจำเลยที่หนึ่งนะครับซึ่งนอนอยู่ใต้ท้องรถนั้นเห็นว่าการที่จำเลยที่หนึ่งเนี่ยถูกน้ำร้อนลวกเนี่ยเป็นผลโดยตรงนะครับที่เกิดขึ้นจากการที่รถยนต์กระบะของจำเลยที่สองนะครับชนเข้ากับรถจักรยานยนต์ของจำเลยที่หนึ่งหากจำเลยที่สองเนี่ยใช้ความระมัดระวังชะลอรถก่อนเข้าทางร่วมทางแยกนะครับและให้รถจักรยานยนต์ของจำเลยที่หนึ่งเนี่ยแล่นผ่านไปก่อนนะครับเหตุในคดีนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นการที่จำเลยที่หนึ่งนะครับถูกน้ำร้อนลวกบริเวณหน้าอกนะครับและหน้าท้องจึงเป็นผลโดยตรงนะครับจากความประมาทของจำเลยที่สองจำเลยที่สองนะครับจึงมีความผิดฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยนะครับพิพากษาแก้เป็นว่าจำเลยที่สองนะครับมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตราสามร้อยอีกบทหนึ่งการกระทำของจำเลยที่สองนะครับเป็นกรรมเดียวเป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบทให้ลงโทษฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นนะครับได้รับอันตรายสาหัสตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยซึ่งเป็นกฎหมายบทที่มีโทษหนักที่สุดตามประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตราเก้าสิบจำคุกนะครับหกเดือนและปรับ หกพัน บาทโทษจำคุกนะครับให้รอการลงโทษไว้มีกำหนดหนึ่งปีตามประมวลกฎหมายอาญามาตราห้าสิบหกนะครับไม่ชำระค่าปรับให้จัดการตามประมวลกฎหมายอาญามาตรายี่สิบเก้า สามสิบนอกจากที่แก้นะครับให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาคเจ็ดก็ถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สองศูนย์สามสามทับสองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับสำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนนะครับแล้วท่านเป็นฝ่ายถูกนะครับท่านไม่รู้จะไปเรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไรนะครับหรือในบางครั้งเนี่ยพยายามจะเรียกร้องกับคู่กรณีแล้วนะครับแต่คู่กรณีเนี่ยเพิกเฉยนะครับหรือว่าคู่กรณีเนี่ยพยายามจะเยียวยาให้ท่านเนี่ยน้อยเกินสมควรนะครับแล้วก็ในบางครั้งนะครับคดีเนี่ยไม่มีความคืบหน้าถ้าท่านเป็นผู้เสียหายนะครับแล้วท่านเป็นฝ่ายถูกเนี่ยติดขัดปัญหาในลักษณะแบบนี้นะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านเนี่ยลองติดต่อสอบถามมากับทีมงานเรานะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ยินดีที่จะให้คำแนะนำนะครับเราให้คำปรึกษาฟรีนะครับก็ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายใดๆนะครับสำหรับคนที่ขับรถไปชนเขานะครับแล้วเรารู้ตัวว่าเป็นฝ่ายประมาทเนี่ยท่านเนี่ยต้องรีบเข้าไปเยียวยาคนเจ็บนะครับหรือไปเฉี่ยวชนคนอื่นนะครับเป็นเหตุให้ผู้อื่นเนี่ยถึงแก่ความตายเนี่ยท่านต้อง รีบแสดงจิตสำนึกเลยนะครับต้องเข้าไปเยียวยาครอบครัวของผู้สูญเสียเลยนะครับสำหรับคนที่มีรถนะครับทนายอ้อเนี่ยอยากขออนุญาตนำเรียนนะครับท่านเนี่ยควรตรวจสอบเลยนะครับว่ารถเราเนี่ยมีพรบหรือประกันภาคบังคับหรือไม่นะครับเราอย่าปล่อยให้รถเราเนี่ยไม่มีพรบหรือประกันภาคบังคับนะครับนอกจากจะผิดกฎหมายแล้วเนี่ยเวลาเกิดเหตุการณ์เฉี่ยวชนกันนะครับจะไม่มีประกันเนี่ยเข้ามารองรับแล้วนอกจากที่เราเนี่ยจะทำประกันภาคบังคับแล้วนะครับท่านเนี่ยควรที่จะต้องทำประกันภาคสมัครใจนะครับติดรถเอาไว้ด้วยเวลาเราเลือกซื้อประกันภาคสมัครใจนะครับท่านเนี่ยแจ้งบอกกับบริษัทผู้รับประกันภัยนะครับหรือตัวแทนโบรกเกอร์นะครับว่าท่านเนี่ยประสงค์จะซื้อความคุ้มครองนะครับชีวิตร่างกายอนามัยบุคคลภายนอกนะครับวงเงินขั้นต่ำเนี่ยสักหนึ่งล้านบาทนะครับต่อคนนะครับต่อครั้งนะครับวงเงินสักสิบล้านบาทนะครับแล้วก็คุ้มครองในส่วนทรัพย์สินของบุคคลภายนอกนะครับวงเงินขั้นต่ำเนี่ยสักห้าล้านบาทเวลาเกิดเรื่องราวหรือเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับอย่างน้อยเลยเนี่ยจะมีบริษัทผู้รับประกันภัยเนี่ยเขาเข้ามารองรับนะครับวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อครับก็ได้นำเก็บสาระความรู้ดีๆนำคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหากท่านเห็นว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามเรานะครับหรือบางท่านเนี่ยอาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆนะครับมาให้กับทีมงานของเราวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาดูรายการของเรานะครับวันนี้ขออนุญาตจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ